เราว่าเพื่อนๆหลายคนที่แวะเข้ามาฟังแล้วก็แวะเข้ามาติดตามคลิปนี้เนาะก็น่าจะมีประสบการณ์ในเรื่องความรักมาหลายๆรูปแบบเนาะแต่ละคนอาจจะเจอเรื่องราวที่ต่างกันแต่ว่าวันนี้มันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การผิดหวังในเรื่องความรักเนาะแล้วก็ จะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยจะกลับไปก็ไม่เหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะเป็นซีรีส์หญิงรักหญิงก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคน สองคนเนาะที่โคจรมาพบกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ เริ่มต้นด้วยความผิดหวังของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ ชื่อคุณเฟย์ซึ่งในเรื่องเนี่ยนำแสดงโดยหมอเจี๊ยบลลนานะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวแสดงหลักคู่กันเลยก็คือน้องก้าวนะคะเป็นคุณเหมียวนะคะก็ เราเองได้เจอเรื่องนี้เนี่ยในช่อง YouTube ซึ่งเขาทาง gmm เขาเอามาลงไว้เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วซึ่งก็ผ่านมานานพอสมควรเนาะชื่อซีรีส์ว่าแพ้ใจค่ะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเพลงของพี่ใหม่เจริญปุระเนาะหลายๆคนอาจจะเคยฟังมาบ้างก่อนหน้านี้แล้ว ก็เป็นเหมือนกับเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ทั้งหมดมี2ตอนหลักนะคะซึ่งก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์แปะไว้ที่ด้านล่างตรง description นะคะ เริ่มเรื่องมาก็จะเป็นเหมือนกับ หมอเจี๊ยบเนี่ยเขา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนของเขาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาเกิดจับได้ขึ้นมาว่าแฟนของเขาเนี่ย แอบที่จะนอกใจเขาไปคบกับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้เขาเองเนี่ยเฮิร์ตมากแล้วก็ เหมือนกับ ปั่นป่วนไปเลยสักช่วงหนึ่งคือแบบว่า เหมือนกับเฮิร์ตหนักมากอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องราวที่ดำเนินไปถึงจุดหนึ่งที่โดยงานของตัวละครตัวนี้เนี่ยโดยงานของ หมอเจี๊ยบเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า มีเหตุที่จำเป็นต้องไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งซึ่งเป็น นักธุรกิจที่ทำงานเกี่ยวกับการบำบัดเกี่ยวกับการขี่ม้าอะไรลักษณะนี้แล้วก็ไปซึ่งนำแสดงโดยก้าวเนาะแล้วก็ มีโอกาสได้ไปเจอกันแล้วก็ ไปทำงานที่นั่นซึ่งตอนแรกเนี่ยหมอเจี๊ยบเจอกับก้าวเนี่ยก็เหมือนกับ first impression แต่ว่าเขาเองเขาไม่รู้ตัวว่าเขาชอบแล้วก็ไม่รู้ตัวว่า เขากำลังรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้แต่ว่า คือเขากำลังเหมือนกับ ไม่แน่ใจแล้วก็สับสนกับประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของการผิดหวังในเรื่องความรักอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองไม่กล้าที่จะเริ่มใหม่แล้วก็เหมือนกับยังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยซึ่งในช่วงแรกเนี่ยความไม่แน่ใจความสับสนในจิตใจของตัวละครที่ชื่อคุณเฟย์เนี่ยก็เหมือนกับ ทำให้เขาเองไม่ ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงแรกกับคุณเหมียวหรือว่าน้องก้าวเนี่ยในตอนแรกสักเท่าไหร่นักเราก็เหมือนกับ ไม่ค่อยประทับใจกันเท่าไหร่ แล้วก็ พออยู่ไปสักพักหนึ่งก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ซึมลึกเข้าไปค่อยๆซึมลึกเข้าไปแล้วก็ ทำให้หมอเจี๊ยบเนี่ยเขาก็เริ่ม มีใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้กับ คุณทางน้องก้าวหรือว่าคุณเหมียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เรื่องก็ดำเนินไปถึงจุดหนึ่งจนไปถึงจุดที่ ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดหักเหของเรื่องแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่าให้ฟังทั้งหมดเพราะว่าอยากให้แต่ละคนเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปดูเองนะคะแต่ว่าก็ต้องใบ้ว่าเป็นการจบแบบ happy ending เนาะแต่ว่าจะจบแบบไหนจบยังไงก็ติดตามดูกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ทาง description ก็สำหรับเรื่องนี้นะตัวเราเองเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราอิ่มใจเนาะ จากช่วงเวลาหนึ่งของคนคนหนึ่งที่รู้สึกผิดหวังแล้วก็ไม่แน่ใจในการที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกท้อแท้ แล้วก็ ระยะเวลาในช่วงเวลาหนึ่งทำให้เขาได้มา เจอกับคนอีกคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเนาะเราว่าเป็นซีรีส์ที่ ดีมากๆเลยคือเป็นซีรีส์สำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตาม ก็รู้สึกเสียดายที่มันน้อยไปนิดนึงเป็นมินิซีรีส์เนาะแต่ว่าหนังเรื่องนี้สอนอะไรเราได้เยอะมากทีเดียวเนาะในเรื่องมุมมองของความรักอะไรเงี้ยอยากให้เพื่อนๆหลายคนติดตามแล้วก็ลองคลิกเข้าไปดูเนาะเชื่อว่าในช่วงโควิดนี้ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆที่อาจจะมีเวลาว่างหรืออาจจะว่างจากงานไม่ได้ทำอะไรก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยที่จะได้แบบจิบกาแฟแล้วก็ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็เชื่อว่าเราจะได้พบกันอีกในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ Subscribe อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคลิปต่อไปจะพูดถึงเรื่องความรักในมุมไหนบ้างแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ